ในชีวิตมนุษย์ของทุกคนเรานะครับเมื่อมีเกิดก็ต้องมีไม่เกิดเมื่อมีไม่เกิดก็จะต้องทำยังไงให้หลุดพ้นจากการไม่เกิดนั้นนะครับพระพุทธเจ้าท่านจึงเสนอทางแห่งสายกลางอันได้แก่อริยมรรคมีองค์แปดนั่นหมายความว่าถ้าเราระลึกผิดชอบชั่วดีได้ดำรงตนตามอริยมรรคมีองค์แปดนั่นหมายความว่าเราก็จะหลุดพ้นเราก็จะไม่มาเกิดในสังสารวัฏนี้อีกนะครับแต่ในชีวิตของคนเรานะครับก็จะมีสิ่งยั่วยุมากมายถ้าหากเราประมาทพลาดพลั้งใดๆก็ตามถ้าเราไม่ดำรงตนอยู่ในสติสัมปชัญญะก็ประสบผลไม่สำเร็จได้อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเอาละครับอย่างที่บอกชีวิตของมนุษย์นะครับก็จะดำรงตนแล้วเกิดขึ้นมาแล้วก็จะมีเทวทูตทั้งสี่อันได้แก่เกิดแก่เจ็บแล้วก็ตายลงไปนะชีวิตมนุษย์ก็จะไม่อาจจะล่วงพ้นในสิ่งสิ่งนี้ได้ดังคำที่ว่าชลาที่ธรรมมหิชลาทิงอนาติโตนะครับเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้นะครับพยาที่ธรรมมหิพยาทิงอนาติโตนะครับเราก็มีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บป่วยไปไม่ได้แล้วก็มรณะที่ธรรมมหิมรณังอนาติโตนะครับเราก็มีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้อันนี้เป็นสิ่งที่ยั่งยืนและจีรังนะครับก็ก็มีเกิดแล้วก็มีตายคราวนี้ในจิตของชีวิตมนุษย์ที่เกิดมานะครับในการที่คนเรามารวมตัวอยู่ในหมู่เหล่ากันนะครับก็จะมีการสร้างประเพณีหรือวัฒนธรรมอันดีงามขึ้นมาเพื่อให้เรารำลึกถึงการอยู่ร่วมกันคนโบราณหรือบรรพบุรุษของเราก็ย่อมจะมีกุศโลบายในการที่จะบอกว่าพิธีกรรมแต่ละพิธีกรรมมันเป็นแบบไหนยังไงดำเนินการยังไงให้คนได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและก็มีประสิทธิภาพของการอยู่ร่วมกันงั้นประเพณีก็จึงเป็นสิ่งอันดีงามที่บรรพบุรุษของเรานะครับที่สั่งสมมาไม่ว่าจะเป็นประเพณีขึ้นบ้านใหม่ประเพณีเกิดก็ประเพณีตายก็จะเป็นกุศโลบายเหมือนกันที่ทำให้คนเราได้อยู่ร่วมกัน Anatta barami ของเรานะครับเราบริการดูแลจัดส่งรำลึกถึงผู้วายชนเพื่อให้ดำเนินการทำตามประเพณีโบราณหรือทำตามใดๆก็แล้วแต่ที่เจ้าภาพร้องขอเราดูแลตั้งแต่งานเสียชีวิตยันจบงานนะครับเราดูแลให้ทุกท่านหมดเลยการจัดงานศพไม่ได้แพงอย่างที่ท่านคิดเจ้าภาพสามารถจัดได้ตามกำลังหรือจัดได้ตามความเหมาะสมที่เกิดขึ้นตามแก่ควรตามอัตภาพของตนไม่จำเป็นต้องให้ตัวเองลำบากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ทุกๆอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปถ้าหากจิตเราเป็นกุศลนั่นหมายความว่าสิ่งที่เราทำมันบริสุทธิ์แล้วสิ่งที่เราทำเกิดคุณงามความดีแล้วนี่คือธรรมอันสูงสุดของชีวิตมนุษย์ครับ